วันนี้พามาทำเมนูฮิตๆนะคะ เมนูเค้กไก่หยองหรือว่าเค้กหมูหยองนะคะ ไส้ครีมสลัดสูตรพิเศษนะคะ เค้กนุ่มนะคะ หอมแล้วก็ตัดกับไก่หยองที่เค็มนิดๆลงตัวสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปลงมือทำเลยค่ะ เรามาทำตัวเค้กก่อนนะคะ เค้กเป็นเนื้อชิฟฟ่อนนะคะ นี่ใช้ไข่แดงเบอร์ 2 นะคะ 4 ฟองนะคะ ตามด้วยน้ำตาลเบเกอรี่นะคะ 20 กรัมนะคะ เราจะผสม 2 อย่างนี้นะคะ ให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวนะคะ จากนั้นนะคะใส่น้ำมันรำข้าวลงไปนะคะ ตามด้วยนมสดจืดนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวนะคะ ก็จะใช้ตะกร้อมือนะคะ คนไปเรื่อยแบบนี้นะคะ จนได้ลักษณะเนื้อแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะเอากระชอนตาถี่ๆนะ มานะคะ แล้วก็ใส่ตัวแป้งเค้กลงไปนะคะ ตามด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ แล้วก็ผงฟูนะคะ เราจะร่อนส่วนผสม 3 อย่างนี้ลงไปนะคะ ค่อยๆร่อนลงไปแบบนี้นะ พอร่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยใช้ตะกร้อมือนะ ค่อยๆคนส่วนผสมนะคะ จนไม่เห็นฝุ่นแป้งแล้วก็เม็ดแป้งนะคะ นี่ก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะ เราจะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมาตีเมอแรงนะ ต่อไปจะตีเมอแรงนะคะ ใช้ไข่ขาวเบอร์ 2 นะคะ 4 ฟองนะ นี่จะใช้เครื่องผสมอาหารมือถือนะคะ หรือว่า hand mixer นะ ก็ตีนะคะ ไข่นะคะ ให้เป็นฟองสบู่หยาบๆนะคะ เราจะตีให้ตัวไข่ขาวนะคะ เป็นฟองนะ คล้ายๆฟองสบู่หยาบๆแบบนี้นะคะ แล้วเราจะค่อยๆใส่ตัวครีมออฟทาทาลงไปนะคะ สังเกตนะ เขาก็จะเป็นฟองสบู่หยาบๆแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเอาตัวครีมออฟทาทาลงไปนะคะ เราจะตีต่อนะคะ จนเราสังเกตเห็นว่าตัวไข่ขาวนะคะ เขาเริ่มเป็นริ้วนะ เราจะสังเกตจากตัวตะกร้อนะคะ ที่เราตีเนาะ ปลายตะกร้อที่เราตีนะคะ พอไข่ขาวนะคะ เขาเริ่มเป็นริ้วๆขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะค่อยๆนะคะ ใส่ตัวน้ำตาลเบเกอรี่ลงไปนะคะ นี่จะแบ่งใส่ทั้งหมด 3 รอบนะคะ ก็ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ 3 รอบนะ แล้วเราก็จะปรับสปีดนะคะ เป็นสปีดกลางนะ เราจะตีไข่ขาวนะคะ ให้ตั้งยอดกลางนะคะ นี่ก็จะตีไปเรื่อยๆนะคะ ลักษณะยอดของตัวไข่ขาวที่เราต้องการนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ปลายเขาจะโค้งเล็กน้อยนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะเอาตัวเมอแรงนะคะ ที่เราได้นะ แล้วก็ตัวส่วนผสมส่วนแรกนะคะ ที่เป็นไข่แดงนะ มาตะล่อมผสมเข้าด้วยกันนะคะ นี่ก็จะแบ่งนะคะตัวเมอแรงนะคะ ผสมลงไปในตัวไข่แดงนะคะ ส่วนผสมส่วนแรกนะ ก็จะแบ่งทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ ทำตามนี้เลยนะ ค่อยๆแบ่งลงไปนะคะ แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆคนอย่างเบามือนะ นี่ก็จะตักแบ่งผสมลงไปนะคะ พอผสมลงไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อ batter ที่ได้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาตัว batter ที่เราได้นะคะ มาอบกันนะ ถาดที่นี่ใช้นะคะ เป็นถาดสี่เหลี่ยมนะ ขนาด 28 คูณ 28 เซนนะคะ สูง 3.5 เซนนะ ก็เท batter ลงไปนะคะ แล้วก็เกลี่ยนะคะ ให้ตัว เนื้อ batter นะคะ เขาสม่ำเสมอกันนะ แล้วก็เคาะถาดนะคะ ไล่ฟองอากาศเล็กน้อยนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าอบกันนะคะ เราจะอบที่อุณหภูมิ 150 องศานะคะ ใช้ไฟบนล่างนะ เวลาอยู่ที่ประมาณ 30-35 นาทีนะคะ หรือว่าจนกว่าจะสุกนะ พอเค้กสุกนะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำมากดด้วยริงนะคะ แล้วก็ประกอบร่างกันนะคะ นี่จะใช้ตัวริงกดนะคะ ทรงกลมนะ ขนาด 5 เซนนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ เราก็จะกดตัวเนื้อเค้กของเรานะคะ ให้ได้ออกมานะคะ เป็นทรงกลมๆแบบนี้นะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พอกดได้มาแล้วนะ จะเป็นทรงกลมแบบนี้นะคะ เราจะกดเนื้อเค้กนะคะ ให้ได้ทรงกลมแบบนี้นะคะ เตรียมไว้นะ เพื่อประกอบร่างกันนะคะ เรามาทำไส้ครีมสลัดนะคะ อันนี้เป็นตัววิปปิ้งครีมนะคะ เราจะตีวิปปิ้งครีมให้ตั้งยอดนะคะ แล้วก็จะนำไปผสมกับตัวมายองเนส แล้วก็ตัวสลัดครีมนะคะ นี่จะตีตัววิปปิ้งครีมนะคะ ให้ตั้งยอดนะ ประมาณนี้นะคะ วิปปิ้งครีมแนะนำใช้เป็นวิปปิ้งครีมชนิดที่ทนร้อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเอาตัวสลัดครีมแล้วก็ตัวมายองเนสนะคะ มาผสมกับตัววิปปิ้งครีมนะคะ ตะล่อมให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันนะคะ เนื้อเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ส่วนในนี้นะคะจะเป็นหมูหยองหรือว่าไก่หยองนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ตามใจชอบนะ แล้วก็มีสาหร่ายนะคะ แล้วก็งาขาวคั่วนะคะ แล้วก็ผสมเตรียมไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาประกอบร่างกันนะคะ เราก็จะเอาตัวเนื้อเค้กนะคะ ที่เรากดเอาไว้นะคะ มาผ่าตรงกลางเนาะ ให้เป็นลักษณะคล้ายๆกับแซนด์วิชนะคะ เวลาผ่านะคะ ให้ ผ่าครึ่งลงไปนะคะ แต่ว่ายังติดกันอยู่นะ ในลักษณะแบบนี้นะ เขาก็จะเป็นเหมือนลักษณะแซนด์วิชนะคะ ตรงกลางเนี่ยเราจะไว้สำหรับการบีบไส้นะคะ นี่ก็จะผ่าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนึงนะคะ ผ่าครึ่งแบบนี้นะคะ ให้ตรงกลางเขาใส่ไส้ได้นะคะ เราก็จะเอาตัวไส้นะคะของเราเนาะที่เตรียมไว้นะคะ ตัวครีมสลัดนะคะ บีบลงไปตรงกลางนะ ฉ่ำๆเลยนะคะ แล้วก็ทาด้านนอกให้ทั่วนะคะ ในลักษณะแบบนี้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะคลุกกับตัวหมูหยองนะคะ แล้วก็สาหร่าย แล้วก็งานะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เราก็จะคลุกให้ทั่วเลยนะคะ แบบนี้นะ เราก็จะได้เป็นไก่หยองของเรานะคะ หรือว่าเค้กหมูหยองนะ เราก็ทำให้ครบทุกชิ้นเลยนะคะ สูตรนี้จะได้ทั้งหมด 25 ชิ้นนะคะ โดยประมาณนะ นี่แนะนำว่าเวลาเราบีบไส้ครีมอะค่ะ พยายามบีบให้ไส้เขาแบบฉ่ำๆเนาะ ยิ่งใส่ไส้เยอะยิ่งอร่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นเค้กไก่หยองนะคะ หรือว่าเค้กหมูหยองนั่นเองนะคะ ใครชอบหมูหยองหรือไก่หยองลองทำดูนะคะ เมนูนี้ไม่ยากนะ แล้วก็ตัวเนื้อขนมนะคะ นุ่มมากๆเลยนะคะ เป็นรสชาติที่ลงตัวนะคะ ตัดกับตัวหมูหยองหรือว่าไก่หยองของเรานี่กินอร่อยมากๆเลยนะคะ อยากให้ลองทำดูนะคะ เมนูนี้นะทำไม่ยากนะคะ